เขาแต่งงานไม่เห็นมี
ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บนัวสุที่ไปสอน
ไม่เห็นซอง เออ
พามากินข้าวอยู่บ้านสวนครับ
เขาแต่งงานเมื่อเดือนที่แล้วนี่ไหม
น้ำพริกกะปิครับพี่น้องน้ำพริกกะปิ
ว้า
ครับนี่ครับ
ว้า อุ้ยหนาว
ปลาทูครับ
เปิดพัดลม
แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องกับย่าง
กินไหมนี่กินไหมลูก
ขอให้หน่อย
ย่างหมูพี่น้อง
ทีม
กินอยู่ดิลูก
ครับ
ขอให้หน่อย
หมาหน่อยมันยังไม่นั่งมานอนแล้วครับพี่น้อง หมาหน่อย
พี่ไทยเองมา
โอ้ <laughs> กินอะไรอะกินอะไรอ้วน
เอาอย่าใส่อย่างนี้ดิลูก
อืมอะไรอย่างนั้นให้ลูก
ใส่แล้วมันจะกินยังไง
กินอะไรกินอะไร
ก็ตักกินดิ
จะกินโจ๊กเหรอ
อืม
จะกินอีกเหรอ
ครับก่อน
เออ
พี่
ครับก่อน
ครับผม
หอม ถามพี่หอมพี่หอมพี่หอมกินโจ๊กไหมถามเลย
ตัวไหม เย็นมันก็เย็น ไม่กินแล้วเนี่ย มันกินแล้วมันก็เย็น
โอ้
เออ
ไป
ไม่ใช่เองเลยไม่ใช่เอง
ไปไปเที่ยวไหนมา
พี่หอมเขาหุ่นดี
ไม่ทางมา
เดี๋ยว
เขาไม่อ้วนไม่ได้อ้วนเนี่ย
เอาเอาไปเอาไป เอาลูกเอา
ทำอะไรทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ใคร
เอาไข่ใส่อีกเหรอ โอ้มันกินไปจานสองจานแล้วกับข้าวอ่ะอ้วนอ่ะ
นี่ว่ะ
แล้วแล้ว
พอพอพอ อืม อ่ะ
อ๋อพี่เขาว่าแม่
มันจะอ้วกนะมันกินเยอะแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้ลูกไปทำงานแล้วนะ
ลงไปทำงานแล้วบอก
แม่เสียปูอะเลย
เออเออกินกิน
มันจะปูอะก่อน
โอ้
ผักอะไร
อ้วนแซ่บ
กาด
อะไรกันอะไรกันอะไรเนี่ย
ปูอะ
ปวด
ปวก
มักหลายพี่น้องปวดเนี่ยโอ้บอกอ้วน
มันนิ่มมันมันไม่มีฟันมันเคี้ยวอ่ะ
มักหลาย อ้วน <laughs> เรามาเข้าเรามาเข้าจมูกเด้อ เข้าหูดังเด้อ
ทิ้งให้ดีทิ้งให้ดีลูก ทำเยอะ อร่อยดิ ทำไมดิ
ไอ้กระล่อน
มันจะอ้วกดิ
กินอีกแล้วกินอีกแล้วโอ
กินเยอะเออ้
ไปไหนไปไหนไปไหน
มันจะอ้วกดิ
โอ้ทั้งกินทั้งเต้นไม่อ้วนเนี่ย
ยุว่ามันฉลาดนะ
แซ่บๆเลยพี่น้อง
ที่นั่งตัดเล็บมันอยู่สองคนใช่ไหม
จะอ้วกจะกินเยอะอย่าไป
มันอยู่สองคนมันก็เลยถามว่า
มันจะอ้วกดิลูก
ย่าง
โอ้รักจังเลยคนนี้นี่
อืม
ถามเสร็จบอก แม่ถ้า
แม่ปลาไหล
ป้ารัฐกับแม่ยุยินรักใครมากกว่ากันเนาะอืม
พ่อ
อืม
ก็รักคู่กันนั่นแหละ
ปลาไหล
<laughs>
ปลาไหลอะไร
อยู่สองคนนะกูโยนะ
ปลากระป๋อง
เข้ากันนั่นแหละ
แม่
อืมอืม
ปูอ่าอยู่ไหน
มันกินเยอะแล้วยุ
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ข้าวไข่เจียวพะโล้กินจนมันพอเลย
มันจะอ้วกมันจะอ้วกมันจะอ้วก
แม่ปูอ่าอยู่ไหน
ไม่ไงเนี่ย
ปลากระป๋องเขาเรียกปลากระป๋องไม่ใช่
แม่ปลาแม่
ปลาไหล
อืม
ปูอ่าอยู่ข้างล่างอยู่เปล่า พี่สงสัยไปพี่เกียร์
เอา เอาเหรอ
อืม
โอ
เอานี่ไง
จะอ้วกเด้มันจะอ้วกเด้ลูก
้ จะไม่อิ่มเหรอไอ้อ้วน
กินข้าวหมดจานเบ้อเลอเลยไข่เจียวอ่ะเขาบอกกินไข่เจียวเขาบอกว่าอะไรนะ
โอ้
อร่อย
เออเออ
นี่จึงอร่อย
เอออันนี้ยิ่งอร่อยอีก
อืม
โอ้บอกว่า
อร่อยกว่า มีน้องที่เป่า
ไม่ไม่มี
พี่เหม็นท้อง
ใคร
ท้องมัน
ตัว
เพื่อนร้องใจ
ใหญ่จนอ้วนเฉย
ไม่ใช่น้องมีน้อง
ไม่เมื่อกี้ป้าถามว่า
มีน้องหรือเปล่า
ป้ารัฐกับแม่ยุรักใครมากกว่ากัน
รักใครลูก
ทั้งสองเหรอทั้งสองเหรอ
ทั้งสอง
คืออะไรอ่ะ
รักใครมากกว่ากัน
ทั้งสองเหรออืม
อืม
รักแม่หรือรักป้าละ
คืออะไรอ่ะ
อ่า
ฮะ
ล้างหมดเลย
เหรอ รักหมดเลย
รักหมดเลย
ไอ้อ้วนไอ้กระล่อน
รักหมดเลย
รักหมดนั่นแหละอีหอมก็รักเอ่อลุงรุดก็รัก อาปิงก็รักอาต่ายก็รักพ่อก็รักคุณรักนับไปหมดเลย
รักหมดเลย
ฉลาดจังนะ พอแล้วเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะไม่อ้วน
ไปเที่ยวไหนมาบ้างอ่ะไปกับเวลาละ
ไปกินอะไรมา
ไปกินอะไรเล่น
ไปกินอาหารญี่ปุ่นนะ
กินไหน เอฟ ซี ได้ เนาะ
กินที่
อาหารญี่ปุ่น
กินอะไรกินอะไรอีก
ที่หาญี่ปุ่น
โอ้โห
กินเยอะมาก
เอ้ยเยอะมาก
เหรอ อาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
มันเป็นยังไง
โคตรเลย
อร่อยเลย
เออ
<laughs>
อะทำไมไม่ฝากแม่บ้าง
เราแม่ไม่ให้ไปนี่ก็แม่ไม่ยอมไปนี่
เออ
ไม่รู้บ้างจะได้
เอา
เออ
ลุงลุกกับป้ารัตไม่ให้แม่ไปตัว
โอ้ย ไม่ไปขอเขาไป
เขาบอกว่าให้แม่อยู่ที่ร้านก่อนเดี๋ยวไปส่งพี่มาร์คแล้วเดี๋ยวจะกลับมารับอย่างเงี้ยเขาก็โกหกแม่ไปอะไรไง
โอ้น้ำมันก็ทำ
แม่
อ้าวทำไมไม่ด่าเขาไปเลยอ่ะ
ดอก
อืม
เออ
แม่ก็เลยไม่กินอาหารญี่ปุ่นเลย
อ้าวทำไมไม่
มีไอติมด้วยนะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่ทำไมไม่ตีเขาทำไมไม่ตีเขา
วันนี้วันนี้กินไอติมอร่อยไหม
อืม
อร่อย
เป็นยังไงนะรสชาติ
อร่อย
อร่อย
อืม
เนาะ
มากๆ
ไอ้อ้วนแล้วอาอาหารญี่ปุ่นอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากๆอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ปูปูเอ้ย ปูอัดอร่อยไหมปู
แต่ชอบดิ
ให้แม่ดมผมที่หอมไหม
ปูอร่อยไหม
อร่อยครับเนี่ย
ไปแล้วไปได้ถ่ายเหรอ
ผักผมมาก
ไปทำงานกับป้ารัฐเขา
แม่
มีหมาตัวเดียวพี่น้องอยู่บ้าน
อร่อยครับเลยนะ
ไปทำงานไหมครับ
รสกินเองเลย
ทำงานกับป้ารัฐไหมครับ
อืม เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
ไปไหมครับ
แม่ทำให้หน่อย
ปลาทูครับ
ไม่ไปเหรอครับ ครับ
ปลาทูก็ย่างครับย่างกับที่เบิ้ลล่ะ
โอ้กินอาหารญี่ปุ่นเลยแม่ไม่เคยได้กินสักทีเลยมันเป็นยังไงอาหารญี่ปุ่นเนี่ย มีไอติมป่ะ
อืม
มีปลาดิบไหม
มันมันเป็นยังไงนะไอ้อ้วนอา
อืม
เหรอ
อาอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
มีปลาไหลด้วย
โอ้
เออ
อะไรอาหารญี่ปุ่นมีปลาไหล
จำได้
ปลาไหล
ปลา อาหารญี่ปุ่นอะไรมีปลาไหลวะ
ไป
กิน
ปลาไหลญี่ปุ่น
ปลาไหลญี่ปุ่น
เออ
เออ
ไปเป็นกินแซ่บปะ
แคบ
ปลา
ได้กินน้ำอะไรอีกนะที่สีแดงๆอ่ะ
น้ำเกียงโม
โอ้น้ำแตงโม
โอ้จำแม่นว่ะ
กินน้ำแตงโมอีก
จำแม่นเลยอ้วนเนี่ย
สั่งน้ำแตงโมกว่าเขาจะมาใช่ไหมเขาทำอะไรอยู่อะใช่ไหม
เออ
รอน้ำแตงโม
เหรอ
ไม่ค่ะ
แล้วไปในห้างปวดขาไหม ไม่ปวดขึ้นบันไดเลื่อนเป็น้ไหม
โอ
ขึ้นเป็นโอ้เก่งเลยว่ะ
แล้วไปเล่นตรงไหนอีกนะ ไปเล่นบ้านบอลไหม
ตั้งบอง
โอ้สนุกไหม
สนุกสนุก
โอ้ สนุกมากเลย
พรุ่งนี้มีอีกไหม
มีอีก
ไปไหม
อ่า
ไปไหมอยากไปอีก
ป้าอยู่ตั้งเท่านี้วันแล้ว
เอา
พรุ่งนี้เวลาไปทำงานแล้วหาเงินแล้ว
อืมขี้เกียจอยู่ว่าแล้วว่า
จริงจริง
เออยี่เกียจอยู่บ้าน
ทำไมไม่อยู่ห้าวันอ่ะ
ก็นี่ห้าวันแล้วนะอยู่ห้าวันแล้ว
ไม่ใช่อยู่จ้องอยู่ห้านี้
ว้าสองอันเดียว
นับดูยี่ได้หลายแค่นั้นน่ะนับดูยี่
ห้า ห้าร้อย
สิบ
อยู่ห้าร้อย
สิบวัน
แม่เอาปลาเป็นทัวใหญ่จังอ่ะ
โอ้ตาปะทัวเหรอ
อะไรนะ
ตัวใหญ่ชมะเลย
กินดิกินไหม
โอ้กินหมดสองจานแล้วอ่ะ
กินไหม
อย่าไปใส่เยอะมันสีเค็ม
พอแล้วอย่าไปเยอะเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วกพอแล้ว
มันสีเค็มมันสีเค็มตัว
บักบวน
ไปแล้วไปกินข้างในเล่นข้างบนกับป้าเลย
อืม
พอไปเล่นข้างบนไป
เร็วไปงัด
หนู
แม่จะกินข้าวไป
พอแล้วอ้วกเดี๋ยวอ้วก
ไป
ไปเล่นกับป้ารักก่อนไป
หนูหน่อยจะไม่พี่น้อง
ไปไปงัดข้อกันแล้ว
แม่
อืม
ครับ
ป้อนวีหน่อย
นะ
ไปแล้ว
อืมเอาป้อน
มางัดข้อกันแล้ว
เค็มเค็มเค็ม
ป้อนป้อนแล้วขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน
ไปเล่นกับป้ารักเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนนะ
อืม ไปล้างมือ
เออ
ไอ้อ้วนกินเยอะนะไอ้อ้วนนะ
เดี๋ยวอ้วกนะลูกเดี๋ยวกินครับ
แม่ปุ้งแม่หนาบัว
บัว
กินเยอะนะไอ้อ้วนนะ
อืม
กินเยอะแล้วลุงบอกกินเยอะแล้ว
โอ้ได้กินอาหารญี่ปุ่นเลย
มีปลาใหญ่เจ้าใหญ่ด้วย
หรอ หมด
กินปลาไหลไม่กลัวปากเหลือเหลือมันกัดเหรอ
หมดตังค์เท่าไหร่หมด
ไปไปขึ้นไปไป
ห้า
ตังค์
ข้างบนไปข้างบนไปข้างบน
ร้อย
มามาป้ารอแล้ว
จะอ้วก อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
ไอ้วินไม่เอาตังค์ไอ้วินไป
เยอะเกิน
อืม
ใครจ่ายใครจ่าย
ใครเป็นคนจ่าย
ใครจ่าย
อะ
รู้
ฮะ
รู้ใจ
ลุงรุดจ่ายเดี๋ยว โอ้ไอ้วินไม่เอาตังค์ไอ้วินไปเหรอ
ทำไมทำไมวินไม่ไม่ช่วยลุงจ่ายวะ
อะวินนะตังค์ตังค์ไอ้วินทำไมไม่เอาไปเดียนไหมทำไมไม่แบกไป
เขาไม่ให้ไปอ่ะ
เขาไม่ให้เอาไป
ครับ
ลุงรุดจ่ายสิไอ้วินขี้เหนียวไม่เอาตังค์ไอ้วินไปสิ
ปลาไหลอร่อยไหมอ้วนปลาไหลอร่อยไหม กุ้งกุ้งอร่อยไหมกุ้ง อร่อยไหม
อะไรนะ
อะไร
อร่อย
อืมคนอร่อย
โคตรอร่อยเลยเหรอ
ไม่กิน
ล้างมือ
หมา
พอแล้ว
ไปล้างมือไปล้างมือ
น้อย
เออไปล้างในห้องน้ำไป
หมาน้อยพี่น้องหมาน้อยตัวเดียวเลยอยู่บ้าน
ไปล้างมือ
กำลังเป็นหมากำลังดื้อในบ้านครับ
ไปล้างไปล้างห้องน้ำ
หวานใจปู่กับย่า
ไปเข้าไปล้าง
ลุงป้าเอาอา พี่มากพี่หอม มีกี่เขาแล้วกันครับน้องสะใภ้ครับน้องชายครับ เปิดร้านเสริมสวยครับผู้ใด แถวดอนม่วงแวะมานะครับเนี่ย ผู้ใดเป็นแฟนเพจ ร้านน้องยูครับ อยู่แถวในตลาด ดอนม่วงครับ ผ่านไปผ่านมาเนี่ยแวะครับ ราคาบ่แพงครับแต่งเฮ็ดดีดี
บ่แพงเลย
อืม
ถูกก็ถูก
ถูกก็ถูกถูกถูกและดีครับพี่น้อง ถูกและดีครับยืนเบิดเบื่อได้ก็บ่พอมื้อละห้าร้อยครับ ฝากมาอุดหนุนด้วยครับแฟนเพจครับ
วันนี้ทำรถหมดเลย ลูกกลัวมันจะน็อกก่อน
ดีแล้ว
มันน็อกก่อนนะมันจะหมดเยอะกว่านะ
น้องสะใภ้ครับ ปลาทูครับตัวใหญ่พี่น้อง แจ่วครับ ผัก ยาเฮ็ดเองครับมื้อนี้ โดนมากเสีย ย่างหมูพี่น้อง มื้อคืนนี่ย่างหูหมูครับบ่ได้
นี่ไงนิ่มมากอร่อยมากอ่ะนิ่มมากเลย
บ่ได้อั่นถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ชิมดูดิ
ปวดฟัน
เพราะว่า
มันนิ่มมาก
เทิงโหลดคลิป
ตั้งแต่ปู่ยังบอกว่านิ่มอร่อยเลย
เทิงโหลดคลิปเทิง
อืม
เทิงอันแอลกอฮอล์ครับพี่น้องหัวทิ่มเลยมันขึ้นเลยเข้าใจกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาบ้านที่รอดผู้เฒ่าน้องไผ่ครับเนี่ยน้องไผ่นี่น้องชายครับซอยกันทำมาหากินดีสิรวยไปหนาสองอยู่ดอกสองคนน่ะ
ปีหน้าถึงเลย
สิรวยไปหนาดอกเอาบ่เป็นหยังครับปีนี้สู้ๆไทยๆไปทุกคนล่ะครับขนาดลูกกับหัวทิ่ม <laughs>
อืม
แซ่บๆมาพี่น้องมาพูดอ่ะ
ปีนี้ขอให้รอดไปก่อน
อืม
ขอให้อยู่รอดไปก่อนขอให้มีกิน
เออแต่หอมมันก็ชอบกินนะไอ้หมูทอดเนี่ยหอมมันก็ชอบบอกย่างเอาย่างลงไม่เอาไม่เอา
ย่างไม่เอา
เอาอืมเอาทอดทอดดีกว่าพ่ออัดคลิปเลยนะง่ายอย่างน้อยพี่น้องเพราะว่าลบแอปไปหลายแอปเลยมันนี่ช่วงง่ายอย่างน้อยครับอืมพ่อเจ็ดสิบกว่าแล้วพ่อเจ็ดสิบเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกแล้วอยู่เวลาร้อยห้าปีแล้วพ่อเด้อเป็นหมโบมใช่ลูกไปร้อยห้าปีไปละครับ
นิ่มไหม
สนใจหมดทุกอย่าง
เพราะว่าหมักไว้อะตอนเมื่อวานอ่ะมันมันยังแข็งอยู่นะ
ชอบกินแต่มัน หมูอะอร่อย
ไม่ใช่แล้วบ้านแม่แถวกินอย่างเงี้ยนะ
หมูมันอร่อยนะยุ
อืม
ไอ้หยองมันหมักหมูอร่อยมาก
หมักหมักแล้วไปแช่ตู้ไว้มันเข้า
อายุ
เครื่องปรุงนิ่มอ่ะ
นั่นแหละองุ่นแบ่งไปกินน่ะ
มันเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวได้ล่ะ ลูกใหญ่ไม่เปรี้ยว ลูกเล็กเปรี้ยว
อืมกินเลยเดี๋ยวมันเปรี้ยว
ปู่กินแล้วลูก
โอเคพี่น้องลูกค้าเยอะไม่เยอะเนี่ย
เงียบไปพักหนึ่งช่วงประมาณ
อืม
โอ้ยถ้าเยอะก็เยอะ
เยอะก็เยอะ
ถ้าเยอะก็เยอะเกิน
อ๋อ
ช่วงเงียบไปช่วงประมาณนั้นก็เลยไปทำรถเอารถไปไว้
อืม อืมน้องไผ่ครับน้องสะใภ้
อู้เหนือมั้ย
ซ้ำน้องสาวแล้วครับเนี่ย
อู้อู้เหนือก็
ลองเอาพี่พี่ให้โคโคโฆษณา
อู้เหนือ
อู้เหลือใส่ไฟ
อืม
จะบอกอีสานดีแหละไม่อยู่อีสานโดดแล้ว
เออบอกอีสาน
เออเขาสิไม่เบาเหนือยังอยู่
เออ
อู้เหนือนะ
เออ
ได้เบิร์ดครับทั้งภาษาไทยภาษาอีสานพี่น้อง
คนเหนือต้องอู้
ลาว
อืมคนเหนือต้องอู้กำเมือง
มันบอกว่าเอ้าเจ้าเป็นสาวนครพนมดีจะใช่ <laughs> บอกเราเป็นคนนครพนม
ปีใหม่เฮาเฮ็ดม่วนๆเนาะปีใหม่เนาะม่วนๆเลยปีใหม่ น้องชาย โอ้เฮ็ดงานหนักเด้อเพิ่น เพิ่นสิดาวน์รถให้ลูกให้เมียพะนะว่า
อืม
งัวตัวนี้เอาออกมาเนี่ย ได้แน่นอนบ่ต้องห่วง
ซื้อสร้อยแขก
ได้อยู่แล้ว สิได้ก็งัวตัวนี้ล่ะครับสิดาวน์รถ โอเคดอก
อ้วนนี่แม่จันด้วย ไอ้อัดไปแม่จัน
ได้อยู่แล้ว
เอาลุงนุชก็จะไปพรุ่งนี้ แต่เขาเพิ่งจะมาถึง แต่ปิงอ่ะ
ก็ยังก็ยังว่าอยู่
เออ
โอ้ยว่าทำไม
มันไม่ไปยี่สิบสอง
จังถึงว่าไง
แม่รอเขามาก่อน เขามาก็ถึงเย็นแล้วนะมั้งมันกำลังจะออกมาเอง
อืม เย็น ไม่รู้ดู เอ่อผบทบพี่ก่อน จะว่ายังไงเขาเขาจะไปพรุ่งนี้
แต่ว่าต้องไปทำงาน
อืม
อาจารย์บอก
ต้องไปเตรียมงานอีกเพราะว่าตอนนี้
อืม
สิลงปักใต้พี่น้อง
อืมต้องไปเตรียมงาน
จะลงปักใต้ครับเนี่ย สุราษฎร์ครับ
โอ้สุราษฎร์ไกลนะ
มาอีกแล้ว เวียงสะ เวียงสะพี่น้องโอ้บ่รู้กินปลาทูไหมพี่น้อง ทอดดีตั้งสาม
ปลาทูมัน
ตัวครับ ยืดตัวปลาทูแซ่บครับ กินกับไป
กะปิ
น้ำพริกกะปิเออแต่น้ำพริกกะปิแม่เราบ่มักเฮ็ดไอ้ ข้นเนาะ เออเราบ่มักเฮ็ดน้ำหลายเรามักเฮ็ดข้นนี่ครับ
อืมแกทำอย่างนี้แหละ อืมแกทำอย่างนี้แหละ
น้ำพริกกะปิแม่เราครับข้นๆจังซี่ครับ กะปินี่ กะปิจากไอ้สุราษฎร์นะครับผมซื้อมาให้สองสามกระปุกไปยามใดก็ได้ อันนี้ลูกสาวมักกิน
อร่อยนะ อร่อยมากนิ่ม
แซ่บๆพี่น้อง โอ้ดีใจหลายคลิปถ่ายได้ยาวจักหน่อยพี่น้อง บ้านสวนครับ แซ่บนัวทั่วที่ไปสอนกัน เว้าเสียงก็สิไป อีเหลืออีเหลืออีกหน่อยนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ ฮอดบ้านก็มี
เสียดายมื้ออื่นบ่ได้กินลาบเป็ด
ซอฟต์ดริงก์จักหน่อยเขาสิลาบเป็ดใจมื้ออื่น เสียดายแท้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิมืดจักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะหยังเพราะว่า มันบ่มีอั่นสปอตไลท์ครับมีแต่ไฟนะครับไฟอยู่บ้านนี่ บ่แล้วก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าเขาว่ากันใหม่เสียงอ่อแอแล้ว ครับผมสวัสดีครับอายุสวัสดีหน่อย
สวัสดีคะ
สวัสดีอาย่องสวัสดีเลยสวัสดีเลย สวัสดีครับโอเค